สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพความพิการนะคะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีการประชุมสัญจรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะค่ะก็เอ่อเป็นการนำเสนอของคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันดังกล่าวนะคะให้มีการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันได และเบี้ยยังชีพความพิการเป็นการจ่ายแบบถ้วนหน้าค่ะก็มาดูเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ไปฟังกันให้ชัดๆกันเลยนะคะค่ะตามที่ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเข้าไปตามช่วงอายุตามขั้นบันไดค่ะอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเดิมได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะก็ให้มีการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเจ็ดร้อยบาทค่ะช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีเดิมได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นให้ได้รับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาท ช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีเดิมได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะก็นำเสนอให้มีการปรับเพิ่มขึ้นให้ได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะค่ะช่วงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเดิมได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะก็ให้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะค่ะมาดูคนพิการความพิการค่ะก็จะนำเสนอมติที่ประชุมครม.ค่ะให้มีการจ่ายแบบถ้วนหน้าจ่ายแบบถ้วนหน้าก็คือผู้พิการคนพิการค่ะก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาททั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นมติครม.คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครม.รับทราบในหลักการเท่านั้นนะคะรับทราบในหลักการเท่านั้นจะเข้าคณะรัฐมนตรีอีกในช่วงไหนมีการอนุมัติในช่วงไหนค่ะก็ผอ.น้อยเองจะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วนำมาแจ้งให้กับทางผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกๆท่านกันนะคะค่ะหรือท่านใดท่านใดค่ะก็ จะร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการปรับจ่ายแบบถ้วนหน้าของเบี้ยยังชีพความพิการ หนึ่งพัน บาทก็จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ค่ะส่งคำถามแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคำถามทุกคอมเมนต์ผอน้อยเองอ่านทุกคำถามนะคะ ตอบทุกคอมเมนต์ค่ะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามผอน้อย ชาแนลค่ะท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอน้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ